เป็น
ตั้งแล้วค่ะอิงไปเช้าอยู่ค่ะ
เหรอครับ อาจจะไม่ใช่ยามมั้ง ไม่ใช่ช่วงหน้าฝนแล้วมันก็เลยแบบ อาหารพวกของป่าก็เลยยังไม่นั่น
อืม
เมื่อกี้เอาไส้ออกอันนี้ตามมาเอาไส้คืนแล้วล่ะ ตัวไส้อะมันไม่หวานเนี่ยมันมีตัดเค็มนิดนึงอร่อยมากแล้วซื้อได้เยอะมากห้าสิบบาท ห้าสิบบาทไหม เยอะมาก น่าจะห้าสิบอ่ะ อืมกลายเป็นว่ากินไส้เล่นซะงั้นนะ อร่อยมากรสมะพร้าวอ่ะเป็นเส้น
นิดนึงนะคะคุณครูค่ะ
ถือว่าใหญ่เลยแหละมันเคี้ยวเพลินมากอ่ะ
อือหือ
อันนี้อร่อยมากได้เยอะด้วยอร่อยด้วย
เรียบร้อยค่ะ
มีร้านเดียวมั้งที่เห็นนะหรือเปล่าอืมสายหวาน อืมอยากให้เห็นหน้าพี่ตอนกินมากเลย ต่อกันที่เอ่อ อันนี้แล้วกันเนาะ ลูกเบนหมากเบน
ผลงานในการไปแคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณครู ไม่ว่าคุณครูจะมีผลงานอะไรซิงเกิลไหนอิงก็ยินดีต้อนรับคุณครูเสมอค่ะ ตัดปีละครั้ง
อ่า
ได้ ตึ้ง
ครับ ที่อยู่ในจินตนาการอยู่น่าจะออกมาประมาณนี้
อ๋อได้อยู่เนาะ
แล้วก็ ไปแค่ไหมครับ
มาเลยค่ะคุณครูยืดขามาได้เลย
อ๋อจะมีมากในหนองบัวลำพูใช่ไหม ตัวเปลือกอ่ะจะฝาดเปลือกฝาดแต่ข้างในอ่ะ
หนังเยอะไหมครับ
ไม่มีไม่มีติดเปรี้ยว
มีอยู่ค่ะ
หวานเปลือกฝาด
ลักษณะสีดำอมม่วงเมื่อสุกโต
อืมเปรี้ยวอมหวานเหรอไม่นะอันนี้หวานเลย
ใส่ใส่สุกมากไหม
แต่ว่าฝาด มีความฝาดด้วยหวานฝาด
เนื้อสัมผัสมันแน่นเลย
หวานหวานกรอบๆไม่ได้ฝาดมากแต่มี
หวาน
รู้สึกว่าฝาด หวานเฮ้ยมันจะมีเปรี้ยวแต่ว่ามันเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวน้อยน้อยมากจนแบบแทบจะไม่เปรี้ยวอะ
ผลไม้ ผลไม้ยุคเก้าศูนย์
ผลไม้ยุคเก้าศูนย์
เลือดไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่ะ
สงสัยจะเป็นแอลกอฮอล์ไอเลือดแอลกอฮอล์ต่ำ
เมื่อวานเมื่อวานยังยังยังไม่สุดใช่ไหมคะ
จะเรียกหมากผีพวนหรือ พีพวนน้อยก็ได้
พีพวนน้อย
ทางเหนือเรียกหงาใหญ่หรือแมวป่า
แมวป่า
เมื่อคืนเลิกกันกี่โมงคะ
อืมเลิกสามทุ่มครับ
อืมไม่ดึกไม่ดึก
แม่ค้าบอกว่าสีอะไรก็เปรี้ยวนะนี่ข้างในเป็นแบบนี้ เนื้อขาวเปลือกใสเม็ดดำ
แต่เราก็ไม่ไฟเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นนะครับก็
หวานไหม
นิดหน่อย
เข้าใจเลยค่ะ
เรื่อยๆครับตอนไปรุ่นเนี่ยโห
สอดแจ้งมันมาจ้า
ใช่ แล้วก็เร่งด้วย
แมนค่ะ
อันนี้ดึงระยะ
ตอนนี้ พวกเราแก่กันแล้ว ไม่ไหวร่างกายไม่ไหว
ไม่ต้องคิดเผื่องานนะครับวันต่อมาเราจะยังไงถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ ก็กินประมาณเดิมนี่แหละแต่ว่าก็จะได้พักผ่อน
อ๋อ
ครับ
โอเคอันนี้คุณครูเบาขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ
ดีใจที่คุณครูหายค่ะอ่ะโอเคด้านนู้นได้เลยค่ะ